ที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยา โดยฝ่ายบริการสาธารณสุข ส่วนบริการสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่โครงการหมอถึงบ้าน ได้ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ 2021 ให้กับประชาชน โดยพบว่าประชาชนต่างทยอยเดินทางมารับบริการตั้งแต่ช่วงเช้า ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคติดเชื้อ โดยคำสั่ง ศบค.อย่างเคร่งครัด ทั้งจุดบริการแอลกอฮอล์เจล การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล โดยประชาชนที่เข้ารับวัคซีนต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน ก่อนตรวจสอบข้อมูลสุขภาพรายบุคคล และเข้ารับวัคซีนตามลำดับ สำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยาได้ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ 2021 ให้กับประชาชนในพื้นที่ทั่วเมืองพัทยา โดยให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขท้องถิ่นได้อย่างรวดเร็ว สะดวก เพื่อเป็นการสร้างระบบการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 โดยในวันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ 6 สิงหาคม 2564 จะลงพื้นที่ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ 2021 ที่บริเวณวัดหนองใหญ่เมืองพัทยา